ลุงนักปราชญ์ลุงนักปราชญ์มะลิร้องไห้
เอ็งไปแกล้งอะไรเขาล่ะ
เปล่านะ
งั้นเขาจะร้องไห้ทำไม เป็นอะไรมะลิ ร้องไห้ทำไม
มะลิสงสารต้นไม้ มันแห้งลงแห้งลง จะตายหมดแล้วอะดอกไม้ของมะลิก็เหี่ยว ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
ก็เพราะเกิดภาวะความแห้งแล้งขึ้นไงล่ะ
ภาวะความแห้งแล้ง
ภาวะความแห้งแล้ง
ใช่ ภาวะความแห้งแล้ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภัยแล้งก็ได้นะ
ภัยแล้ง
ภัยแล้ง
วันนี้ใจตรงกันนะ พูดเหมือนกันเลย ไม่ต้องถามว่าภัยแล้งคืออะไร กำลังจะบอกเดี๋ยวนี้แหละ
ภัยแล้ง เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากสภาพอากาศแห้งแล้งผิดปกติที่ขาดน้ำเป็นระยะเวลานานจนก่อให้เกิดการเสียสมดุลด้านอุทกวิทยาเกิดความแห้งแล้งอย่างรุนแรงต่อพื้นที่ซึ่งมีผลทำให้ขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้และความเสียหายทางการเกษตร นอกจากนี้ภัยแล้งยังมีความหมายที่แตกต่างกันในแต่ละด้านเช่น ด้านอุตุนิยมวิทยา หมายถึงสภาวะการขาดฝนอย่างผิดปกติหรือปริมาณฝนที่ตกมีค่าต่ำกว่าปกติมากในช่วงเวลาหนึ่ง ด้านอุทกวิทยาหมายถึงสภาวะน้ำผิวดินและใต้ดินต่ำกว่าปกติ ด้านการเกษตรหมายถึงสภาวะที่ความชื้นในดินไม่เพียงพอสำหรับพืชในขณะที่ด้านเศรษฐกิจสังคมหมายถึงสถานการณ์ที่สภาวะการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคความรุนแรงของภัยแล้งขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและขนาดของพื้นที่ที่มีผลกระทบแต่ถึงอย่างไรก็ตามความแห้งแล้งไม่ว่าจะเป็นความหมายทางด้านใดก็มีสาเหตุมาจากการขาดแคลนน้ำนั่นเอง